ที่นี่อยู่ที่ถนนข้าวสารนะคะ เป็นถนนคนเดินสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืนนะคะ ของต่างชาติแล้วก็ชาวไทยนะคะ แต่ต่างชาติจะเยอะนะคะ ของกินก็เยอะมาก ตอนนี้เพิ่ง ยังไม่6 โมงนะคะนักท่องเที่ยวก็เริ่มเข้ามาตรงถนนข้าวสารกันแล้วนะคะคึกคักมากๆเลยค่ะ ยิ่งถ้าเรากลางคืนนะโอ้โห คนยิ่งเยอะมากๆเลย ชอบแบบว่าข้างทางเนี้ยแล้วจะมีของกินตามทางนะคะ เดินไปกินไปแบบว่าได้บรรยากาศดีมากเลย อันนี้จระเข้นะคะจระเข้ย่าง ก็วันนี้พาทุกคนมาเที่ยวที่ถนนข้าวสารโรดนะคะ ก็ขอทุกคนนะคะ มีความสุขกับวันนี้นะคะ พามาเที่ยวถนนข้าวสารโรดในยามค่ำคืนค่ะวันนี้ไปก่อนนะคะ ทุกคนบ๊ายบายค่ะ